โอมือโชเปอร์สวัสดีครับ มีใครเคยกินเฟรนช์ฟรายมะละกอบ้างครับ วันนี้จะพาทุกคนมาทำกินกัน เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะอร่อยเหมือนที่คิดไว้ไหม เก็บมาแค่ลูกเดียวนะครับ เพราะว่าลูกใหญ่มากๆ จะให้ฟีฟ่าล้างก่อนเลยนะครับ พอฟีฟ่าล้างจนสะอาดได้ที่ผมก็จะมาปอกเปลือกกันต่อนะครับ เสร็จแล้วมาที่ขั้นตอนต่อไปผมจะทำการผ่าครึ่งเพื่อที่จะเอาเม็ดออกนะครับสำหรับเม็ดมะละกอข้างในมันกินไม่ได้เราก็ต้องเอาออกจนหมดเลยนะครับ นานๆที่จะทำกินนะครับ ก็ต้องทำให้มันน่ากินอร่อยๆสักหน่อยนะครับ ตอนนี้มาถึงขั้นตอนที่ซอยเป็นชิ้นๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไส้ข้างในออกนะครับ ขั้นตอนนี้จะใช้เวลาหน่อยแต่ไม่เป็นไรเพราะเราทำแบบไม่รีบนะครับทำกันซอยเป็นชิ้นๆให้ทรงออกมาเหมือนเฟรนช์ฟรายให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ใช้แค่ลูกเดียวแต่ลูกใหญ่ได้มาเยอะมากเลยนะครับทุกคนฟีฟ่าที่รอน้ำเดือดจนได้ที่ก็ทำการใส่ขมิ้นลงไปต่อด้วยมะละกอนะครับสำหรับขมิ้นจะมาช่วยทำให้สีสันน่ากินมากขึ้นนะครับขั้นตอนการต้มผมใช้เวลาประมาณสี่นาทีนะครับระหว่างที่รอเราก็จะมาบำรุงผิวด้วยเจลอะโลนามิตัวบำรุงผิวที่เหมาะกับทุกสภาพผิวไม่ว่าจะเป็นผิวแห้งหรือผิวสิวขึ้นง่ายนะครับทาได้ทั้งผิวหน้าและผิวกายทาทุกเช้าเย็นผิวจะสุขภาพดีทาเป็นประจำผิวจะค่อยๆใสสว่างขึ้นอีกด้วยนะครับตอนนี้มะละกอที่ต้มไว้ก็ได้ที่แล้วนะครับตักออกมาคือสีสวยมากๆตอนนี้ก็เอามาตากแดดสักพักหนึ่งนะครับไม่นานนะครับประมาณสองนาทีเราก็จะมาเตรียมเพื่อที่จะเอาไปทอดต่อเลยครับก่อนที่เราจะเอาไปทอดเราต้องมาผสมกับแป้งนะครับแป้งที่ผมใช้เป็นแป้งข้าวโพดนะครับทุกคนขั้นตอนนี้ผมใส่น้ำอีกนิดหน่อยนะครับไม่รอช้าตอนนี้มาเริ่มทอดกันแล้วนะครับระหว่างที่ทอดผมใช้ไฟกลางนะทุกคนสักพักหนึ่งเราก็จะได้ออกมาสีสวยมากๆเอาไปทอดประมาณสองรอบก็จะได้ประมาณนี้นะครับตอนนี้เฟรนช์ฟรายมะละกอของเราก็ได้แล้วนะครับว่าแต่มีใครสนใจมากินด้วยกันไหมครับ